สวัสดีทุกท่านครับวันนี้พาทุกคนได้มาดูชั้นวางของนะครับหลังจากที่ตอนแรกได้ซื้อมาแล้ว2ชั้นนะครับ ปรากฏว่าโอเค อยากจะได้เพิ่มตามที่เห็นแล้วครับ ชั้นนี้ความสูงอยู่ที่ 2 เมตรครับ สูง 2 เมตร ยาว จากซ้ายไปขวาก็ 2 เมตร แล้วก็ความกว้างนะครับ ความกว้างตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลย 60 เซนนะครับ ตามที่เห็นในราคา 3,200 บาทครับ ถ้าเกิดว่าซื้อ 2 ชุดเขาก็จะลดให้เป็น 6,100 บาท แต่ยังไม่ได้รวมจัดส่งนะครับ รวมจัดส่งนี้จะเป็นชุดละ 300 บาทนะครับ ถ้าในกรณีที่เป็น 1 ชุดก็อยู่ที่รวมจัดส่งแล้วเบ็ดเสร็จจะอยู่ที่ 3,400 บาทนะครับ ช่วงแรกที่ผมได้ซื้อมาคือ 2 ชุดนะครับ ถ้า 2 ชุดก็จะลดให้ 100 ก็จะเป็น 6,100 บาท รวมกับจัดส่งก็จะเป็น 6,700 บาทครับ เก็บปลายทางนะครับ เอาทีนี้นะครับ เราก็ไปดูกันหน่อยนะครับ รายละเอียดของชิ้นงานครับ พาเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับ เวลาเราเสียบลงไปคนเดียวก็สามารถที่จะประกอบได้ครับ ก็จะเป็นแบบนี้ เราสามารถที่จะต่อกันเป็นแบบยาวๆได้นะครับ อย่างเช่นเราซื้อมา 2 ชั้น ถ้าในกรณีที่เราจะต่อเป็นคานยาวออกไป ก็ต่อได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยต่อซื้อมาอีก 2 ชุด ก็ต่อคานยาวออกไปแบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าในกรณีที่ต้องการแบบนั้น แต่ถ้าในกรณีที่เราต้องการชั้นเดียวก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ การประกอบนะครับก็จะมีคานตัวนี้นะครับ คานตัวนี้ก็จะใส่ลงไป แล้วก็สามารถที่จะเลื่อนปรับระดับได้ ว่าเราจะต้องการความสูงแต่ละชั้นเท่าไหร่นะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เหล็กที่วางนะครับ ก็สามารถที่จะถอดออกมาได้ นี่ครับ ถอดออกมาได้แบบนี้นะครับ เป็นแผ่นแบบนี้เลย ประมาณนี้ ลงไปนะครับ ก็จะเป็นสังกะสีนะครับ แล้วก็จะมีคานนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับรับน้ำหนักได้อยู่ที่ 200 กิโลนะครับ เมื่อเราได้ใส่ชั้นนั่นนู่นนี่ลงไป ตามที่เห็นครับ โอเคอยู่แล้วทีเดียวนะครับ ตามที่เห็นก็ สนใจไงก็ลองทักแล้วก็สอบถามเข้าไปได้ครับ รายละเอียดการซื้อผมจะลงไว้ด้านล่างวิดีโอนะครับ ราคา 3,200 บาท ตามที่เห็นครับ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงมาตรฐาน โอเค สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ